สวัสดีครับกลับมากับอีกหนึ่งคลิปนะ คันนี้เป็นคันที่ผมอยากจะทำรีวิวจริงๆ เห็นแล้วมันสวยเหลือเกิน มันคือ Dahon VISC D9 ถ้าเกิดใครเห็นจักรยานทรงนี้ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะคิดถึง Dahon Presto หรือไม่ก็ Dahon Helios นะแต่ทรงนี้กลับมาแล้วในลักษณะที่อัปเกรดขึ้นด้วยไปดูกัน เริ่มต้นกันก่อนเลย ตัวนี้ Dahon VISC D9 ตัวนี้มากัน2สีนะครับผม และของมาน้อยมาก มาน้อยจนต้องจัดสอยอย่างประหยัด <laughs> ผมได้มาสีละ2คันเองมั้ง VISC D9 สีละ2คันมีจองกันไปบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะนั่นแหละครับ เหลือไม่เยอะ <laughs> เหลือไม่เยอะ <laughs> แต่ว่ารีบจัดก่อนที่ของจะหมดแล้วกัน ตัวนี้มากับเฟรมอลูมิเนียม มากับ2สี สีแรกคือสีเงินตัวนี้นะครับ สีที่2คือสีครีมตัวนี้ สวยทั้ง2สี สวยทั้ง2สีพูดตรงๆเรามาดูสเปคแล้วก็อะไหล่กันหน่อยดีกว่าว่าสเปคแล้วก็อะไหล่มันเป็นยังไงบ้างมาปรับกล้องนิดนึงตัวนี้ล้อนะครับผมมากับล้อ 16 นิ้ว 349 ใช่ตัวนี้มากับ 16 นิ้ว 349 แล้วนะครับผมเป็นล้อแบริ่งหน้าหลัง มันควรจะเป็นมาตรฐานแล้วล่ะแบริ่งหน้าหลังเนี่ย Dahon รุ่นใหม่ๆออกมาผมอยากให้เป็นแบริ่งหน้าหลังให้หมด <laughs> คือบางรุ่นเนี่ยออกมาเป็นแบริ่งหน้าหลังไม่ใช่ทำไมอ่ะไม่เข้าใจ <laughs> แต่ตัวนี้มาเป็นแบริ่งหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะยางตัวนี้เป็น 16 คูณ 13/8 ก็เป็นตัวมาตรฐานนะครับผมของ 16 349 เป็นตัวขอบ skin wall หรือขอบครีม ลักษณะนี้สร้างความวินเทจให้กับจักรยานคันนี้ได้พอสมควรเลยนะครับผมมาดูที่เฟรมกันบ้าง เฟรมตัวนี้เนี่ยเป็นเฟรมอลูมิเนียม แต่อยากจะซูมให้ดูสักครู่ นี่สังเกตไหมเนื้อเฟรมเนี่ยตรงจุดที่มันควรจะต้องมีรอยเชื่อมเนี่ยเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูนี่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 ตรงแถวๆเนี้ยไม่มีรอยเชื่อมนะเนี่ยเนียนกริบไปหมดเลยเฟรมสวยโคตรๆพูดตรงๆเนียนกริบไปหมดเลย คือตัวเฟรมตัวเนี้ยดูดีจริงๆนะสำหรับจักรยานพับเขาเรียกว่าสำหรับ Dahon รุ่นเนี้ยมันเหมาะมากเหมาะดูดีมากชอบผมชอบส่วนตัวมาก มาที่ขาจานนะครับผมขาจานตัวนี้มากับขาจาน 55 ฟัน ซึ่งการที่มากับ 55 ฟันเนี่ยมันดีมากสำหรับ จักรยานพับล้อ 16 นิ้ว ใครต้องการที่จะปั่นออกกำลังกายยาวๆเนี่ยรอบมันไม่หมดไงรอบมันไม่หมด แต่ถ้าเกิดบอกว่ากลัวมันจะหนักไปก็ไปใช้เกียร์เบาได้ เพราะมันมาตั้งเท่าไหร่มันมากับชุดขับ Shimano Sora 9 speed เรียบร้อยแล้ว ขาจานตัวนี้ยังเป็นกระโหลกกลวงด้วย ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ไม่ต้องไปหาทำอะไรเพิ่ม ตัวนี้ผมว่ามาจบในตัวเรียบร้อยนะครับผมจบในตัวเรียบร้อย มาที่หลักอานกันนิดหนึ่ง หลักอานตัวนี้ก็ใช้ตัวเบามาเรียบร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย คือ ตัวเนี้ยผมชอบคันนี้ผมชอบจริงๆอ่ะอยากออกไว้สักคันแต่ว่าเดี๋ยวคนที่บ้านจะว่า <laughs> มาดูที่คอกันหน่อย เดี๋ยวก่อนซูมเอานิดนึง คอตัวนี้เป็นคอ2ชั้นนะครับผมเป็นคอ2ชั้นแล้วก็เป็นสีเงินสวยงามคือออกแบบมาให้แบบ เข้าคอนเซปต์อะมีความเป็นวินเทจวินเทจอะเป็นคอ2ชั้นปรับขึ้นลงได้ตามสบาย มือเบรกก็สีเงินมาเรียบร้อยนะครับผม ตัวแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้ด้วยความที่มันเป็น Shimano Sora ยังไงก็ต้องเป็นสีดำเนอะมันไม่มี Shimano Sora สีเงินนะสมัยนี้ ปลอกแฮนด์ เป็นปลอกแฮนด์แบบที่มีที่พักมือจับสบายนะครับตัวนี้เนี่ยจับสบาย คือมีที่พักมืออย่างเงี้ยมันช่วยไม่ให้มือชานะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้จักรยานปั่นสบายๆคันนี้ก็ปั่นสบายอยู่นะ มาดูที่เบาะดีกว่า เบาะตัวนี้เป็นเบาะแบบเดียวกับที่ใส่มากับ Dahon Boardwalk D10 ซึ่ง มันควรจะมีอย่างนี้ใส่กับ Boardwalk D8 ด้วย <laughs> ผมอยาก request <laughs> อยากทำประชามติ request <laughs> เบาะตัวนี้ผมว่านิ่มนั่งสบายนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้มากับเบาะแบบนี้แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนนะ และหลายคนถามว่าช่วงคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมให้ดู ตัวนี้เอาปรับให้ผมขี่ได้นะประมาณนี้ ปรับ แฮนด์ขึ้นมันสักนิดเดียวพอผมไม่ชอบปรับให้มันสูงมากนะแฮนด์อะ ขึ้นไปนั่ง เขย่งเขย่งกระดังดี ช่วงใช้ได้เลยอ่ะเฮ้ยมีความยาวอยู่ มีความยาวอยู่ช่วงดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผม สูง173ผมสูง173นะเวลาที่ใช้จักรยานประเภทนี้เนี่ย ล้อ16หลายๆคันผมมีความรู้สึกว่ามันสั้นเกินไปมันไปอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันปั่นไม่คล่องตัวตัวนี้ช่วงดีมากๆไม่ต้องไปเสริมอะไรเลยเนี่ยเฮ้ย work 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 มากสำหรับตัวนี้นะครับผม work มากสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมลองพับให้ดู ผมจะพับเป็นแบบ2 step นะ อย่างแรกเลยตอนที่ผมสังเกตเวลามันพับแล้วเนี่ยล้อมันขนานกัน ผมจะพับแค่เอาแค่พอเข็นได้ก่อน แฮ่มันจะเข็นได้คล่องตัวไหมอยากรู้เหมือนกัน ยังไม่เคยลองเลยนะ เฮ้ย ใช้ได้อะ ใช้ได้ใช้ได้ เข็นได้ คือใครที่อยากจะพับเพื่อเข็นเนี่ย พับแบบนี้ได้เลยนะ เอาหลักอานลงพับครึ่งเลย เข็นได้เลย เข็นแบบรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพับให้มันเล็กที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ก่อน เชิดหน้าขึ้นหน่อย ยกคอจนเลยจุดสีแดงนะครับผม เปิด safety หักมันลงเลย หลักอานเราเอาลงอยู่แล้วนะ คราวนี้เราก็ พับมันเข้าหากัน แน่นอน เนียน ยังไงก็เนียน คันนี้ยังไงก็เนียน กล้ารับประกัน อยากรู้น้ำหนักอ่ะ เดี๋ยวขอชั่งหน่อยดีกว่า มา ขอชั่งหน่อยนะ ปึ๊บ อ่ะ 10.6 10.6 โล เฮ้ย น้ำหนักดีมาก คือจะบอกว่าถ้าเกิดเราบอกว่าตามสเปคนะ เอาตามสเปค มันจะต้องต่ำกว่า 10.6 โลอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาโรงงานช่างอ่ะไม่ค่อยชอบรวมบันได ไม่ค่อยชอบรวมอะไรพวกนี้เข้าไป ซึ่งจริงๆอ่ะช่างจริงมันควรจะต้องรวมอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยเนาะ10.6 โลผมถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบามากๆสำหรับจักรยานพับคันหนึ่งที่เป็น complete มาเรียบร้อยแล้วพร้อมปั่นแล้วนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,900 บาท 19,900 บาท มาพร้อมกับชุดขับ 9 speed 9 speed กันโหลกกวง ล้อหน้าหลังแบริ่ง น้ำหนัก 10.6 โล จบ ปั่นได้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลย โคตรชอบ เฟรมเป็นลบรอยเชื่อม เป็นอลูมิเนียมลบรอยเชื่อมด้วย สวยอ่ะ ไม่มีที่ติ คันนี้พูดตรงๆเลย ผมไม่มีที่ติอะไรทั้งสิ้น ชอบมากๆนะครับผม 19,900 สนใจทักมา ของมีน้อย <laughs> ใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> ใครที่ดูคลิปนี้อีกเดือนนึงให้หลัง 2 เดือนให้หลัง มันอาจจะหมดไปแล้ว หรือมันอาจจะมีสต็อกใหม่มาแล้ว ผมไม่รู้ไม่กล้าการันตี แต่ณวันนี้ มีเท่านี้ครับ มีน้อยมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบจัดมาซะสำหรับตัว Dahon VISC D9 สำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากคันนี้เอาไว้ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย